สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้าน ต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะพี่ๆ ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยมาใช้บริการเรื่อยๆเลยนะคะมีทั้งมาเปลี่ยนยางส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางพี่ๆยางชุดโปรนะโปร ราคาพิเศษสุดๆเลยลูกค้าขานะคะอย่างเมื่อกี้ขอบยี่สิบ สองหกห้านะคะห้าสิบอ่ะยี่สิบลูกค้ามาตามนัดเลยนะคะ Dunlop Grantek พี ที สาม เอ รุ่นเดิมตรงรุ่นเลยกับ Legender หรือจะเป็น จี อาร์ Sport ก็ดีในฝั่งของ โตโยต้า นะพี่นะนะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขานะคะอ่าลูกค้าก็แวะมาได้เลยนะคะอย่างคันนี้เดี๋ยวพี่เขาก็มาดูก่อนนะว่าเอ๊หายางเปอร์เซ็นต์แบบพอใช้ได้ก่อนเอากลับบ้าน ก่อน เดินทางช่วงเทศกาลนะคะเดี๋ยวหลังปีใหม่ไม่ว่ากันก็มาได้เลยนะพี่นะเพราะว่ายังให้บริการจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบสองก็คือ ยังเปิดอยู่พี่ๆหยุดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกค่ะนี่คือมาย้ำให้พี่ๆอีกทีนึงเนาะเผื่ออยากจะเข้ามาอยากจะแวะมานะพี่นะแวะมาได้เลยค่ะนะคะอันนี้นิสสัน Black Edition นะคะล้อสวยอยู่แล้วล้อดีอยู่แล้วล้อใหม่อยู่แล้วพี่มาเปลี่ยนแต่ยางก็ได้เลยนะคะยางนี่คือมีหลาย choice มากเลยสำหรับยางขอบสิบแปดนะยางขอบสิบแปดมีหลาย choice หลายราคามากเลย ลูกค้าอะไรจ๊ะ อ๋อโอเคนะคะน้องป๊อปแอดวินป๊อปไปขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น Bridgestone Dueler เอช ที นะคะสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยซึ่งพี่ๆเลือกได้เลยจะเอา เอช ที เอ ที หรือจะเอาเอาเป็นยาง Dunlop เอ ที สองห้าแบบพี่คันนี้ก็ได้นะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นปียี่สิบสี่ประหยัดไปตั้งหลายพันพี่ๆนะยาง Rocco Grantek เอ ที สองห้าแก้มขาวตัวหนังสือสีขาวนั่นเองนะของพี่เขาเป็น Rocco ตรงรุ่นอยู่แล้วนะคะ Rocco ตรงรุ่นเลยซึ่งก็มียางยางตรงรุ่นเหมือนกันสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นยางปียี่สิบสี่นะพี่นะปียี่สิบห้าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าเลือกได้เลยนะพี่นะคะ พร้อมให้บริการยี่สิบสี่รู้สึกว่าจะหมดหรือเปล่าพี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจปียี่สิบสี่เนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พี่ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะถ้าปียี่สิบห้ามีพร้อมค่ะปียี่สิบห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี่คือยางสี่เส้นพี่นะถึงเราเป็นยางแวะมาได้เลยค่ะสินค้าราคาโปรโมชั่นนะคะมีให้พี่ๆตลอด อ่า เรียบร้อยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆถือว่าไม่ได้แน่นนะคะไม่ได้แน่นไม่ได้มาแบบว่าพร้อมกันทีละหลายคันนะอย่างนี้คือดีมากเพราะว่าจะได้ดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงนะพี่นะนะคะอ่าลูกค้าก็มาได้เรื่อยๆทยอยมาตั้งแต่เช้านะคะยางแล้วก็มีโปรดีๆให้พี่ตลอดเลยนะรถเก๋งก็ยังมีครบอยู่นะคะซิตี้แต่ตัว วี เอส วี นะ อาร์ เอส ขอบสิบหกนะคะให้พี่ดูคร่าวๆก่อนเนาะเผื่อแบบอยากจะเข้ามาพรุ่งนี้นะคะก็ยังทันลูกค้าขานี่คือ เอช อาร์ วี นะมีทั้งรุ่นท็อปรุ่นท็อปตัวเริ่มต้นมีอันนี้พี่เป็นตัวเริ่มต้นส่วนตัวนี้เป็นรุ่นท็อปลูกค้าขาที่แรกเนาะมาใหม่ๆคิดว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะแล้วตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นไม่ใช่ลูกค้าขานี่คือรุ่นท็อปค่ะนะ พี่ๆก็มาใช้บริการได้เลย Isuzu Space Cab มี X Series นะคะ X Series ครบเลยยังครบนะ ตัวท็อปอีก two-tone นะคะ แล้วก็ตัวซีบอนก็คือจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ มีหลาย choice หลายราคา ตัวนี้พอตัวท็อปนะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมนะคะ แล้วก็ตัว X Series จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมแบบนี้นะคะตัวตัวเริ่มต้นแม็กซีบอนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมนะคะ ลูกค้า ยางขอบ ยี่สิบ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ยังมีอยู่พี่ๆสองสามชุดนี่แหละลูกค้ามาก่อนสงกรานต์ก็ยังทันนะคะพี่ๆมาก่อนสงกรานต์ก็ยังทัน แล้วก็เฮียได้เบอร์นี้มาเติมให้พี่ๆนะคะ เดี๋ยวแจ้งก่อนเดี๋ยวลูกค้าเสียใจ เดี๋ยวลูกค้าเสียใจนี่เลยพี่ๆนะคะเฮียได้มาเพิ่มเติมอีกให้หกสิบเส้นลูกค้าขาสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหกเนาะทีนี้เอาละมาหลังสงกรานต์ก็ไม่กลัวแล้วนะคะ ลูกค้าบอกมาหลังสงกรานต์ได้ไหมได้เลยลูกค้าคะก็ยังให้ราคา หมื่นสองพัน นะพี่ถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้ชึกนะคะแล้วโยนเข้าหลังบ้านหรือจะ save ไว้นะคะว่ายางเบอร์นี้สี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะพี่นะยางปียี่สิบสี่ค่ะยางใหม่ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้านะคะดอกแบบนี้คือทรงตัวได้ดีเยี่ยมนะคะ สมรรถนะดีนะคะวิ่งใช้ทางเรียบใช้ในเมืองก็คือตอบโจทย์เลยสองห้าห้าเจ็ดสิบหก Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้านะคะทนลูกค้าค่ะยืดหยุ่นได้สูงอายุการใช้งานนะพี่นะใส่เทียบเท่าสองสี่ห้าใส่เทียบเท่าสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกได้เลยนะตัวนี้ก็อยู่ระหว่างกลางนะเป็นเบอร์เทียบเท่านะพี่นะสี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทเท่านั้นโอ้ยลูกค้ามาอีกแล้วพี่ๆนะคะ อ๋อขนส่งบอกปิดรับแล้วแจ้งลูกค้าก่อนค่ะนะคะขนส่งถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะจะสั่งซื้อเนาะขนส่งตอนนี้ปิดรับแล้วนะคะต้องขออภัยอย่างสูงต้องหลังสงกรานต์นะพี่เนาะเดี๋ยวจะมีค้างส่งอยู่หนึ่งชุดนะเดี๋ยวหนูติดต่อขนส่งอื่นๆให้นะคะปกติขนส่งเจ้าประจำนะคือเขารับปิดรับแล้วจ้ะ นะคะพี่ๆนี่นะลูกค้าสองห้าเจ็ดสิบสิบหกค่ะมีค่ะมาหลังสงกรานต์ก็ทันลูกค้าบอกว่าโอ้ยพอยังชั่วหน่อยนะคะอ่าน้องป๊อปพาลูกค้าไปดูสินค้าอีกแล้วนะคะพี่พี่ก็ดูอะไรจ๊ะ โอเคสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกก็อยู่โซนทางนี้เลยนะรถตู้นะคะกระบะตัวเตี้ยขอบสิบหกบรรทุกนะพี่เนาะสี่เส้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพี่ Bridgestone Duravit นะคะปีสองพันยี่สิบห้าด้วยลูกค้าเท่ากันทั้งสองซีรีส์เลยเจ็ดสิบไหมเจ็ดสิบก็ฮุนไดพี่หรือจะเป็นพวก อี ศูนย์นะพี่เนาะนะคะถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์หกห้าก็รถตู้ไปโตโยต้าแบบนี้พี่นะคะสองหนึ่งห้า หกห้า สิบหกนะคะดูดูแล้วพี่เขาน่าจะเอาสองหนึ่งห้า หกห้า สิบหกนะคะเพราะว่า เหลือบไปเห็นพี่เขาใส่ใช้รีโวตัวเตี้ยนะคะลูกค้าสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหรือจะเอาเป็นชุดโปรนี้ดีสองสามห้า สองสามห้า หกห้า สิบหกนะลูกค้านะสี่เส้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะเป็นโปรโมชั่นสินค้าราคาโปรโมชั่นนะพี่นะสี่เส้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะนะคะพี่พี่สองสามห้า สองสามห้า หกห้า สิบหกค่ะรถตู้ก็ดีหรือว่าจะเป็นกระบะตัวเตี้ยนะตัวนี้บิน Bridgestone Duravit ค่ะ อาร์ หกหกศูนย์ เอ นะคะ Made in Japan ยางปียี่สิบสี่นะคะลูกค้าปียี่สิบสี่สัปดาห์ก็สี่สิบอ่ะประมาณประมาณนะคะพี่ๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าน้ำแข็งใสก็ยัง ปั่นน้ำแข็งกันไม่หยุดพี่ๆขานะคะช่วงว่างก็โอ้ยนะคะสนุกสนานนะคะในร้านนี่แหละพี่ๆนะกินแล้วสามถ้วยสี่ถ้วยนะวันนี้ลูกค้าเนาะนะคะเออ ไม่หนักก็เบาแหละหวานๆนะคะลูกค้า นะคะ แอดมินกินไปแล้วสี่ถ้วยพี่ๆนะคะเออนะคะ น้ำตาลขึ้นลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะล็อกโคเสร็จแล้วเรียบร้อยใช้เวลาเปลี่ยนไม่นานนะคะลูกค้าใช้เวลาเปลี่ยนค่อนข้างรวดเร็วค่ะคันละยี่สิบ นาทีโดยประมาณถ้าเกิดไม่มีคิวนะพี่เนาะนะคะนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เขาเลือกเป็นยางปีสองพันยี่สิบสี่พี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทอะลูกค้านะคะที่ก่อนส่งงานก็ย้ำน็อตด้วยประแจปอนให้เรียบร้อยนะพี่นะนะคะลูกค้าก็ได้ยางตรงรุ่นตรงเบอร์นะคะลูกค้าก็สามารถเช็คสินค้ากับทางแอดมินก่อนได้ว่าเบอร์นี้มีไหมเนาะพี่เนาะไม่แน่ใจนะพี่นะปียี่สิบสี่ได้เหลือชุดหนึ่งหรือเปล่าถ้าปียี่สิบห้ามีพร้อมเลยนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทล็อกโคไซส์นี้คือตรงรุ่นเลยค่ะแล้วก็รอเปลี่ยนอีกสองคันพี่พี่อ่าสองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหกนะรีโวนะคะใช้งานบรรทุกได้ดีเดี๋ยว อี สูไฮเดอร์ขอบสิบเจ็ดเดี๋ยวจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะมีเหมือนกันถ้าเกิดเราเป็นล้อรุ่นใหม่อยู่แล้วนะพี่เนาะนะคะลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนไซส์ไหนก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องกี้ขับรถลงก่อนนะคะวันนี้รัดคิวหรือเปล่าคะน้องกี้ อ่าไม่รัดคิวนะคะถ้าเกิดคนรัดคิวคือคนนี้นะจ๊ะ <laughs> คนรัดคิวคนนี้ค่ะนะคะอ่า ห้ามรัดคิวค่ะนะคะวันนี้ถือว่าว่างลูกค้าค่ะ วันนี้ถือว่างานไม่แน่นมากนะคะก็คือเบาหวานแน่ใช่พี่นะคะคนละสี่ถ้วยแล้วนะคะสี่ถ้วยแล้วจ้ะนะคะแล้วนมข้นหวานเนาะน้ำหวานอย่างนี้นะคะใส่แบบว่าเฮ้ย เบาหวานต้องเข้า นี่เลยนะคะ คันนี้ก็สองหกห้าหกสิบสิบแปดค่ะนิสสัน Black Edition นะคะล้อนี่หายากมากมากนะลูกค้านะแต่พี่เขาคือล้อสวยอยู่แล้วล้อตรงรุ่นนะคะมาเปลี่ยนแต่ยางวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแต่ยางนะพี่นะเดี๋ยวลงรีวิวไปลูกค้าบอกว่าอยากจะได้แม็กยางชุดนี้นิสสัน Black Edition แล้วขอบสิบแปดไม่มีลูกค้าคะลูกค้ามาเปลี่ยนแต่ยางพี่นะลูกค้ามาเปลี่ยนแต่ยางค่ะสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งนะคะขอบสิบแปดมีปียี่สิบสี่ก็มีลูกค้าขาดูเลอร์อะดูเลอร์ เอช ที นะพี่พี่สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะอ่าก็ยังไม่ออกลูกค้าขานะคะลูกค้าก็เลือกเป็นปีห้าไปมีทั้ง เอช ที เอ ที พี่เลือกได้เลยนะลูกค้าขาอันนี้คือไฮเดอร์ขอบสิบเจ็ดเนาะลูกค้าอ่าลูกค้าจะเลือกเป็นเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะลูกค้านี่คือเป็นรถรุ่นใหม่อยู่แล้วอืม เป็นรถตัวใหม่ด้วยพี่ๆนะคะเป็นรถตัวใหม่ด้วยเปลี่ยนตัวยางก็พอเนาะพี่เนาะ ลูกค้ายางก็ขอบสิบเจ็ดนะมีหลาย choice หลายราคานะคะขอบสิบเจ็ดมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทลูกค้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทยางสี่เส้นนะคะลูกค้าสี่เส้นเลยค่ะโยโกฮาม่า จี เก้าสี่ ค่ะพี่ๆแล้วก็มี Bridgestone เอช ที นะฮะปีห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท Bridgestone Dueler เอช ที นะลูกค้าสี่เส้นค่ะปีปีห้าถ้าปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทฮะแล้ว หมื่นสี่พัน ก็ยังอยู่ลูกค้า หมื่นสี่พัน ก็คือจะเป็นตัว เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะก็จะเป็น รุ่นนิยมนะพี่ใช้ดอก เอ ที เนาะวิ่งในทางทางที่ทางเรียบนะคะสายลุยตะกุยได้ตัวนี้คือตอบโจทย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นลูกค้าเลือกได้เลยนะคะเลือกตามการใช้งานของลูกค้าเองจะได้ save จะได้ประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายนะพี่เนาะแต่คือยางก็ราคาโปรอยู่แล้วพี่ๆนะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะเบอร์นี้เลยยังมีของนะสัปดาห์ที่สี่สิบสี่ค่ะพี่พร้อมติดตั้งไหมติดตั้งด้วยค่ะถ่วงสี่ล้อเลยเปลี่ยนโจ๊กลมให้ด้วยลมไนโตรเจนนะคะลูกค้ามีน้ำยาเช็ดยางดำแบบขวดขวดใหญ่เบิ้มเลยลูกค้าขาแถมให้พี่ๆด้วยนะคะลูกค้าก็ชอบนะแบบขอน้ำยาเช็ดยางดำเพิ่มได้ไหมก็เลยให้ไปเลยขวดใหญ่ๆแบบห้าร้อยมิลลิลิตรพี่ๆนะห้าร้อยมิลลิลิตรคือใหญ่มากนะลูกค้าขวดใหญ่จริงๆค่ะลูกค้าไม่ต้องซื้อนะคะเอาไปใช้คือแบบว่าใช้ได้ยาวเลยลูกค้านะคะนานนะคะพี่ๆอ่ะตัวนี้นะสองหกห้าห้าสิบเจ็ดค่ะปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ปีห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พี่แล้วก็โยโกฮาม่าเนาะสี่เก้าสี่ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทลูกค้าสามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ส่งหาแอดมินได้ถ้าสมมติว่าอยากจะจองนะพี่เนาะกลัวสินค้าหมดก่อนหรืออะไรงี้หรืออยากจะนัดวันนัดเวลานะคะเข้ามาติดตั้งได้นะพี่นะลูกค้าขาแวะมาได้เลยนะพี่นะ ตัวไหนอีก เอ ที ศูนย์ สอง ยังมีค่ะพี่ไอชุด หมื่นแปดพัน ใช่ไหมลูกค้า หมื่นแปดพัน ยังอยู่ลูกค้า เอ ที ศูนย์ ศูนย์ เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แบบนี้เลยพี่ๆนี่เลยนะมีทั้งปียี่สิบสี่และปียี่สิบห้าปียี่สิบสี่นะหูยราคาดีมากพี่สี่เส้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้าปียี่สิบห้าเนาะปียี่สิบห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ไม่หนึ่งหมื่นแล้วลูกค้า ไม่หนึ่งหมื่นแล้วค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่นะเดี๋ยวพาลูกค้ามาดูก่อน นี่เลยสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะ เอ ที ศูนย์ สอง ค่ะรุ่นนี้ กำลังดีดอกกำลังดีและเสียงไม่ดังรบกวนจนเกินไปใส่กับล้อเดิมก็สวยพี่ใส่กับล้อแต่งเนาะก็เข้ากันนะคะเข้ากันเลย เอ ที ศูนย์ สอง นะคะใช้งานได้หลากหลายขับสบายลูกค้านุ่มเงียบเลยนะตัวนี้นะคะเสียงไม่ดังนะไหลว่างดูบึกบึนแข็งแรงสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วก็ปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะพร้อมบริการใส่ถั่วครบจบราคานี้เลยนี่คือสินค้าราคาโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าร้านตอเจริญการยางโดยเฉพาะเลยนะพี่ๆค่ะนะคะแวะมาได้เลยค่ะเปิด จี พี เอส ทันที่ยางป้ายแดงตอเจริญการยางค่ะนะส่วนแถวนี้โซนนี้ค่ะลูกค้าค่ะจะเป็นล้อ Leader S นะคะแล้วก็ Prerunner ขอบสิบเจ็ดซึ่งมีสินค้าพร้อมให้บริการทั้งคู่เลยนะคะ รุ่นนี้นะพี่นะจะมียางติดมาสองยี่ห้อและสินค้าที่เข้าร่วมรายการโปรโมชั่นก็จะเป็นยางคู่ตัว Dunlop และยางคู่ตัวโยโกฮาม่าราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะราคาเท่ากันทั้ง Leader S นะคะแม็กสีนี้แล้วก็ Prerunner แม็กจะเป็นสีเทาดำนะคะพี่ๆ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันรวมเทิร์นเก่ามีน็อตแท้ศูนย์พร้อมเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเลยพี่ๆจบจ่ายราคานี้เลยใส่ได้ทั้ง Prerunner และ Fortuner นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้สิบหกมาสิบเจ็ดค่ะหรือสิบเจ็ดจะเปลี่ยนเอาแม็กสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ได้ล้อใหม่ด้วยนี่ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันนะคะสวยงามนะคะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายนะคะนี่คือใจหลักสำคัญของล้อและยางป้ายแดงเลยนะพี่นะนะคะตัวนี้ลูกค้าก็เลือกได้เลยจะเอาเฉพาะยางไหมหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางมีพร้อมให้บริการค่ะพี่ๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเดินทางอยู่ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะพี่เนาะขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะง่วงจอดนอนนะพี่นะถ้าเกิดว่าดื่มมาอะไรมาก็อย่าขับนะคะพูดถึงว่าเราต้อง นะคะระมัดด้วยความระมัดระวังนะคะพี่ๆช่วงนี้เทศกาลด้วยเนาะลูกค้ารถติดง่วงนอนจอดเลยนะคะหนูก็ขอให้พี่ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็พักผ่อนนะคะลูกค้ากับครอบครัวเนาะพี่เนาะโอเคค่ะลูกค้าสนใจไซส์ไหนเบอร์อะไรก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะร้านยังเปิดถึงพรุ่งนี้หยุดวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มารับชมค่ะ